สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ ได้มีการโพสต์ภาพการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สามของแอสตราเซเนกาทั้งที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า คุณกนกรัตน์วงศ์สกุลผู้ประกาศข่าวชื่อดังของ ท็อปนิวเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก กนกรัตน์วงศ์สกุลแฟนเพจ ระบุนะครับบอกว่า ถ้าเป็นตำรวจขอให้เป็นตำรวจที่บุรีรัมย์ มีวัคซีนเข็มสามฉีดให้ก่อนใครๆ ก่อนหมอพยาบาลด้วยซ้ำไม่ต้องสังกัดสภ.เมืองด้วย ขอบคุณเพจสถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ที่โพสต์แจ้งให้ทราบว่าทางผู้กำกับได้ประสานขอฉีดวัคซีนเข็มสามแอสตรากับทางสาธารณสุขอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ที่ชี้แจง จะได้ย้ำข้อสังเกตติติง รวบยอด หนึ่ง ก่อนอื่นนะถ้ามั่นใจว่าเรื่องที่ทำคือขอวัคซีนเข็มสามมาฉีดเป็นเรื่องที่ทำได้จะลบโพสต์นี้ทิ้งทำไม สอง สื่อสัมภาษณ์ผู้กำกับพันตำรวจเอกสุเอกแล้วทำไมท่านตอบว่าไม่ทราบเรื่องเนื่องจากได้ยื่นหนังสือลาราชการไว้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมในโพสต์ของโรงพักทำไมระบุว่าผู้กำกับประสานขอวัคซีนมาฉีดเอ่ยชื่อเป๊ะด้วยตกลงท่านไม่รู้เรื่องจริงๆหรือเป็นวิธีบอกปัดนักข่าว สาม หนังสือชี้แจงของสาธารณสุขจังหวัดอ้างข้อสั่งการกระทรวงข้อที่เก้าที่ให้ฉีดเข็มสามแก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขแต่ในหนังสือชี้แจงมีเพิ่มการฉีดให้กับผู้ให้บริการด่านหน้าท่อนที่เพิ่มว่าและผู้ให้บริการด่านหน้าตรงนี้มายังไงไปเพิ่มเพื่อจะเอาไปฉีดให้กับตำรวจทั้งสิบเอ็ดคนนี้ได้ใช่ไหม สี่ ถ้าไปเพิ่มผู้ให้บริการด่านหน้ากันเองถือว่าถูกต้องไหมครับเกรงใจหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อีกเจ็ดสิบหกจังหวัดบ้างไหมหรือแสดงว่าหมอพยาบาลทั้งจังหวัดบุรีรัมย์นั้นฉีดเข็มสามกันครบถ้วนหน้าแล้ว ห้า สสจ.เตรียมวัคซีน เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดสแต่ฉีดไป สามพันห้าร้อยสามสิบสาม โดสไอ้ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดสนี้เป็นยอดของใครบ้างหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และรวมผู้ให้บริการด่านหน้าด้วยหรือเปล่าแล้วทำไมฉีดแค่ สามพันห้าร้อยสามสิบสาม โดสวัคซีนทุกโดสต้องลงทะเบียนชัดเจนว่าจะไปฉีดให้ใครที่ไหน หก ตำรวจทั้งจังหวัดมีสิบเอ็ดคนนี้ที่อาสาขับรถรับส่งผู้ป่วยแล้วทั้งสิบเอ็ดคนนี้มาจากโรงพักเดียวกัน เจ็ด จะตอบตำรวจที่อาสาขับรถส่งผู้ป่วยเหมือนทั้งสิบเอ็ดคนนี้ในจังหวัดต่างๆอย่างไรเขาได้ฉีดเข็มสามเหมือนที่บ้านใหม่ชัยพจน์ไหมอย่าบอกนะว่าทั้งประเทศมีแค่สิบเอ็ดคนนี้ที่อาสาทำงานนี้ แปด จะยอมรับไหมครับว่ามันมีความเหลื่อมล้ำขึ้นที่บุรีรัมย์ยอมรับมาซะดีๆไหมข้อเท็จจริงล้อมคุณไว้หมดแล้วโทษหนักจะได้ เป็นแค่จุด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 นะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทางด้าน คุณกนกรัฐวงศ์สกุลนั้นก็เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก พร้อมกับมีภาพประกอบนะครับคือสุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏนะครับไม่มีใครสามารถที่จะหนีพ้นความจริงไปได้ ดังนั้นเนี่ยนะฮะเวลานี้ สิ่งที่เราจะต้อง รู้สึกร่วมกันเนี่ยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับแล้วก็การไม่เอารัดเอาเปรียบ สิ่งสำคัญนั้นเราควรจะต้องสละนะครับโอกาสนี้เนี่ยให้กับบุคลากร ทางการแพทย์ ได้รับโอกาสในการที่จะฉีดวัคซีนก่อนใครเขาเพราะเขาเป็นด่านหน้ารับผิดชอบชีวิตผู้คนอีกมากมายครับ